EP 5ไม่ก็4ไม่รู้เรื่อง
ไปห้องหมอมา
แป๊บนึงตัดนี้ก่อน
เดี๋ยวนอนก่อน
ผมทำอะไรอ่ะ
มีวิธี
ทำอะไร น้องผมมีวิธีนะ ไม่รู้ยังไง บอกมาใช้ได้
วิธีง่าย
ทำเองด้วยนะ
เอาของแข็งแข็ง
เฮ้ยผมรู้แล้ว
ของแข็งทุบ
ผมเอาเก้าอี้มานั่งนี้
เออ เฮ้ย
น้องผมเอาเก้าอี้มาแล้วผมจะนั่งทับ
มาแล้วครับ
น้องผมเอาจอตามาแหละ มิสเตอร์บุมบอส ดูนะผมจะวางไว้ในนี้นะไม่ใช่มันแตกมันก็อันนี้ดิ
เออใส่แก้วไว้ดิ
ใส่ในแก้ว มิสเตอร์
นั่งอะ
ไม่ใช่แก้วแตก นี่นะเห็นไหม1 2 3ดูมันเหยียดหยามมากมันไม่เป็นไรเลยเห็นไหมทุกคน นี่อ่ะ ผมนั่งจนมัน แข็งแกร่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ โนเกียพูดผิด อันนี้ผมจะกัดเลยนะ มันเอ้าทุกคนมันหาย อ้าว หายทุกคน
เป็นที่ไม่หาย
สารเคมี อยู่หลัง iPad
อ้าว
เปิดประตูได้ร้อน คนคิดว่าจะแกะได้ไหมเชิญนะไอ้ EP สุดท้ายแล้วนะแล้วพรุ่งนี้ผมจะลง หมดมั้ง ผมหาอะไรมาใช้อยู่อะ ใช้ฝอยขับโม่มั้ง ไม่น่าจะ work ผมว่าอันนี้ work นะ ใช้แก้วทุบ ผมว่าไม่ work
เหยียบดิ
น้องผมบอกนะว่าเหยียบ มันไม่มีผลอะไรเลย
มีวิธี
มันก็ไม่แตกอะ
ได้ มีวิธีละหาของหนัก
มันจบ EP นี้แล้วบ๊ายบายสำหรับ EP นี้ถ้าจะ EP ที่ 5 ก็เจอกันคลิปใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย